สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ.แอม ซอยปู่ตานะครับ มา มื้อนี้สิพามาเบิ่งปั้มน้ำไฟฟ้าของเฮาเนาะ หลายคนอาจสงสัยว่าซื้อมาจักบาท อันนี้ผมสั่งมาในช้อปปี้นะครับ 500 กว่าบาทนะครับ บ่ถึง 600 เนาะ เฮาจัดส่งเรียบร้อย เดี๋ยวผมสิมาเทสให้เบิ่ง มาดูกันนะครับ อันนี้ยังบ่ได้เดินสายไฟนะครับ เฮาเสียบไฟแล้วปุ๊บ น้ำหมุนบ่ ดูนะครับ น้ำหมุนบ่ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ เดี๋ยวผมไปลากสายยาง เติมน้ำให้เบิ่ง เห็นๆ เลย ปึ๊บ โอเค เติมน้ำครับ ว่าหมุนบ่ โอเค จัดส่งแล้ว น้ำวนนะครับ นี่ โอเค วนหมุนเลย ตอนนี้ถังมีเนียมใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ได้คุยกับทางผู้เพิ่นเฮ็ดละ อาทิตย์หน้านะครับ จะได้ถัง แล้วก็เดินสายไฟ ใส่แบตเนาะ ครับ ประมาณนี้ เบิ่งอีกรอบ 500 กว่าบาทก็ใส่ได้คือกันนะครับ นี่ น้ำวน หลายคนก็สิสงสัยว่า อันนี้คือหยัง อันนี้คือท่อแอร์นะครับ เขาเอิ้นท่อหยังผมบ่ฮู้นะ แล้วก็มาเบิ่งนะครับ แดดเฮายังบ่ได้ปล่อยถิ่มนะครับ แต่ว่าก็จะได้พักแค่ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เนื่องจากสถานการณ์บ่ค่อยดีเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ แต่ตัวนี้มีอัปเดตเพิ่มนะครับ ฐานดำนะครับ ฐานดำ ใส่ฐานดำ แล้วก็เปลี่ยนประกับคลัตช์ ฝั่งคลัตช์นะครับ เป็นโดมิโนนะครับผม โอเค ก็ยังหมุนนะครับ น้ำก็ยังวนเหมือนเดิม องศานี้ใช้ได้นะครับ เงียบนะครับ 500 กว่าบาท ใช้งานได้จริงนะครับ โอเค เดี๋ยวถังมีเนียมมา เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม